สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมา สอนนะครับวิธี write นะครับ write Windows ลงแฟลชไดรฟ์นะครับพอดีมีเพื่อนผมเนี่ยทักมาบอกว่าช่วยสอนหน่อยจะพอดีจะไปลง Windows แต่ก็ write Windows ไม่เป็นนะครับ วิธี write Windows นะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือ 1 ตามนี้นะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียม 1 ก็คือ โปรแกรมนี้นะครับ rufus นะครับ rufus หรืออ่าน rufus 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 อะไรก็ไม่รู้ถ้ารู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ แต่ผมจะเรียก rufus แล้วกันเนาะเพราะมันง่ายดี <coughs> มีโปรแกรม rufus นี่1แล้วนะครับ1คือมีโปรแกรม rufus 2ก็คือมีตัว Windows นะครับอย่างผมก็จะมีตัว Windows 7 กับ Windows 10 อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่3ก็คือที่ขาดไม่ได้คือแฟลชไดรฟ์ นะครับ อย่างแรกนะครับอย่างแรก ให้เปิดโปรแกรม rufus ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดโปรแกรม rufus ขึ้นมาจากนั้นเนี่ยมันจะไม่แสดงอะไรทั้งนั้นนะครับยังช่องว่างอยู่เลยนะครับจากนั้นเราก็เอาแฟลชไดรฟ์เนี่ยเสียบลงไปนะครับเสียบไปที่คอมพิวเตอร์ เมื่อเสียบแล้วนะครับแฟลชไดรฟ์ก็จะขึ้นชื่อของแฟลชไดรฟ์ นะครับมีได้เดียว แล้วก็ทีนี้เราจะทำยังไงต่อก็คือเราก็ต้องไปกดที่ select นะครับ select เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าแฟลชไดรฟ์เรามีอะไรนะครับ แฟลชไดรฟ์เรามี อะไรไม่รู้ตรงนี้ ตรงนี้คือผมลง Windows ค้างไว้แต่ผมกดยกเลิกมันนะครับ เราจะ format ก็ได้หรือไม่ format ก็ได้นะครับตัวนี้นะก็ถือว่าเป็นงานเป็นไฟล์งานของเราแล้วกัน เราจะ format ก็ได้หรือไม่ format ก็ได้นะครับตัวนี้ แต่ผมจะไม่ format แล้วกันเนาะ ผมไม่ format แล้วกันแต่ท่านก็สามารถ format ได้นะครับ จากนั้นมาต่อตัวนี้นะครับ แล้วก็ select นะครับ select ไปหายังWindows นะครับที่เราต้องการในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Windows 10 แล้วกันครับเนาะ10 การโหลด Windows นะครับ สามารถโหลดได้ง่ายๆก็คือ เข้าไป YouTube เลยไม่ใช่ YouTube โทษทีเข้าไป Google แล้วพิมพ์ว่า โหลด Windows 10 นะครับ มันก็จะมี เว็บของ Microsoft นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด ตรงนี้แล้วมันก็จะมีให้ดาวน์โหลดอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับ สามารถมาดาวน์โหลดได้เว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับมาต่อนะครับ เมื่อเรา select แล้วก็เอา Windows 10 ลงมาแล้วนะครับ จากนั้น มาตรงไหนต่อนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีแบบ GPT กับ MBR ผมจะขอสรุปง่ายๆก็คือ MBR ก็คือเป็น ใช้สำหรับฮาร์ดดิสก์หรือคอมพิวเตอร์ที่รุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าหรือรุ่นกลางๆอะไรพวกนี้แหละแต่GPT นะครับ GPT ก็คือ รุ่นใหม่มันจะใช้แบบ UEFI UEFI ก็คือมาตรฐานอะไรของเขาไม่รู้มัน เขาบอกว่ามันเร็วนะครับ มันทำให้ การบูต ของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเร็วขึ้น แต่ก็มันก็ต้องขึ้นอยู่กับฮาร์ดดิสก์ด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าลงอะไร GPT ได้มันก็จะเร็วมันไม่ใช่นะครับ กลับเข้ามาต่อนะครับ เมื่อเราเลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็น GPT นะกัน GPT จากนั้นก็เป็น UEFI เนี่ยนะครับ ชื่อ ผมใส่ชื่อนี้ไปแล้วกันนะครับผมชื่อ Win 10แล้วกันนะ Win 10เรียบร้อย GPT โอเค จากนั้นผมกด Start กดโอเคไปอีกที ก็รอนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะ format ให้เราเองนะครับ เราไม่ต้องไป format ก็ได้นะครับ หรือถ้าท่าน format แฟลชไดรฟ์เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้ผมจะตัดคลิปตอนมันเสร็จเลยแล้วกันนะครับเนาะ โอเคนะครับ ต่อจากเมื่อกี้ ที่เรากำลังโหลดนะครับ ตอนนี้ผมโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น ready ตรงนี้นะครับ แล้วก็ start และ close ออกนะครับ เราก็กด close ออก เสร็จแล้วนะครับ เราไปดูที่แฟลชไดรฟ์เรานะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ตาม เห็นไหมครับ เห็นชื่อไหมครับ มันขึ้นตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี้นะครับผมถอดแฟลชไดรฟ์ออกนะครับผมถอดแฟลชไดรฟ์ออก จากนั้นเสียบเข้าไปใหม่ โอเค เราก็จะได้ Windows มา ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ เราสามารถไปเสียบแล้วก็ไปลงได้เลยนะครับ ในคอมพิวเตอร์ อันนี้คือการได้ Windows เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ถ้าสมมติว่าท่านเอา Windows ตัวเนี้ย ไปลงในคอมพิวเตอร์ตัวเก่าที่บ้านของท่าน แล้วมันเกิดลงไม่ได้นะครับ ให้ท่านมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงใหม่ ก็คือตอนแรกเราเลือกเป็น GPT ถูกต้องไหมครับ เราเลือกตรงนี้เป็น GPT แต่ถ้าไปลงคอมของท่านมันลงไม่ได้ ให้ท่านกลับมาเป็นเลือก MBR จากนั้นท่านก็กด Start Write ใหม่นะครับ แล้วไปลงนะครับ รับรองได้นะครับ โอเคครับ ตามนี้นะครับเราก็ได้ แฟลชไดรฟ์ของเรามาแล้วนะครับ ที่เป็นตัว Windows จากนั้นเราก็ไปลงได้เลย ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบหวังว่าคงได้รับประโยชน์ไปใช้กันนะครับ ฝาก กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ